สวัสดีครับ พี่ๆครับผมผมอยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับ ผมจะพามาชมคันนี้ฮะ กับรุ่น XLS นะครับผมลูกค้าอยู่โซนใต้นะครับ ผมสำหรับคันนี้นะฮะ ก็จะเป็นรุ่น XLS สีเทาดำนะครับผม เล่นลายด้วย งานสีม่วงนะครับผมตัวนี้เนาะ เป็นเล่นลายด้วยงานสีม่วงนะครับผมก็จะเป็นเอ่ออะคริลิก สีม่วงแบบนี้นะครับผมกระจังหน้าเป็นทรงสไตล์แบบแลนดอนนะครับผม เป็นเล่นอะคริลิกตัวนี้นะครับผมเป็นสีม่วงแล้วก็ฟอนต์ FORD เนี่ยเป็นสีม่วงดำนะฮะ กันชนเหล็กเนี่ยของเขาค่อนข้างจะหนานะตัวนี้นะฮะ ก็ จะใกล้เคียง กับแบรนด์ดังๆเลยทีเดียวนะครับผมกับงานตัวนี้เนาะเป็นงาน Outlander นะครับผมเหล็กค่อนข้างจะหนามากนะสำหรับตัวนี้นะฮะแล้วก็จะมีที่ใส่ไฟสปอตไลท์หรือไฟ light bar ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมคุณผู้ชมฮะ อ่าแล้วก็ในส่วนของด้านล่างตัวนี้นะฮะก็จะเป็นไฟสปอตไลท์นะฮะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นไฟ double light ด้วยนะครับผมก็จะเป็นไฟเลี้ยวในโคม แล้วก็จะเป็นอ่า ไฟสปอตไลท์ในตัวด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะแล้วเวลารถเปิด ตอนกลางคืนนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นไฟ daytime นะฮะแล้วก็ เป็นไฟ C clamp แบบนี้นะแล้วก็ด้านในของเขาเนี่ย จะเป็นอ่า แอล อี ดี เต็มระบบเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะครับ ขุมกำลังเขานะครับผมเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะ อ่าทำงานร่วมกับเกียร์ออโต้หก speed นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ นี่เลยแล้วก็ด้านบนของเขาเนี่ยจะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนั่นเองนะครับผมนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันดีกว่าเป็นไงบ้างนะครับผม อ่านะฮะด้านด้านข้างของเขานะครับผม ก็จะเป็นงานล้อขอบ ยี่สิบ นะฮะยาง สามสิบสาม และ สิบสองจุดห้า นะครับเป็นเล่นลายสีม่วงเหมือนกันนะครับผมสำหรับงานชุดนี้นะ ปีกนกเนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นงานของออปชันนะครับผมปกติจะเป็นสีดำหรือสีแดงหรือว่า อะไรต่างๆนะแต่ตัวนี้เนี่ยทำปีกนกมาเป็นสีม่วงเพื่อให้เข้ากับตัวล้อนะครับผมสำหรับสำหรับงานชุดนี้นะตัวนี้เนี่ยยกสองนิ้วนะครับผมแต่ตัวโช้คเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนนะตัวโช้คเป็นงานโช้คเดิมๆเลยไม่ได้เปลี่ยนใดทั้งสิ้นนะครับผม นะครับแล้วก็ ด้านข้างของเขาเนี่ยหูกระจกเขาก็จะมีไฟ แอล อี ดี มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รถคันนี้จะสูงถึงสองนิ้วเลยทีเดียวแล้วก็ในส่วนของด้านข้างตัวนี้นะ จะเป็นบันไดข้างของ ที ดับเบิลยู ไอ นะครับผมเป็นของ ที ดับเบิลยู ไอ นะ ตัวนี้นะครับผมเป็นลายสีม่วงเหมือนกันเป็นดำม่วงนะฮะเข้ากันได้ดีเลยทีเดียวราวหลังคาตัวนี้เนี่ยไม่ได้ใช้งานได้จริงนะ ก็คือแต่งเพื่อความสวยงามนะครับคุณผู้ชมฮะ ด้านหลังของเขา จะประกอบมาด้วยนะครับผมเป็นงาน Outlander นะเป็นแบบปลายปืนนะฮะเป็นแบบปลายปืนแบบนี้เลยเป็นงาน Outlander เหมือนกันสติ๊กเกอร์ไม่ต้องเล่นลายเยอะเป็นคำว่า Raptor แค่นี้เอง คิ้วล้อขนาดหกนิ้วนะครับผมคิ้วล้อขนาดหกนิ้วล้อแบบเป็นแบบมีหมุดนะฮะ เพิ่มความบึกบึนให้กับตัวรถเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ ด้านท้ายของเขานะฮะที่ขาดไม่ได้คือจะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับผม
คนดูบอกเสียงหาย
เสียงหายเหรอครับ
ใช่ใช่เขาบอกเสียงหาย มีคนส่งของขวัญด้วย เสีย
แป๊บนึงนะครับ เสียงหายเหรอ
ใช่ใช่เขาเขาพิมพ์มาบอกเสียหาย
ได้ยินไหมครับผมได้ยินไหม
คุณปิยะ
ช่อง TikTok ได้ยินไหมครับผมตอนนี้นะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับคุณปิยะ
ปิยะเพิ่มส่งของขวัญด้วย โอ้หลายคนแล้วไปไปไป
นะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังตัวนี้นะครับผมเป็นงาน roll bar เป็นแบบปลายปืนนั่นเองนะครับผมสำหรับงานตัวนี้เนาะ โอเคแบตมาแล้วเป็นแบบงานแบบปลายปืนนะครับผมแล้วก็ด้านท้ายของเขานะครับผมจะเล่นไฟท้ายเป็นแบบไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เต็มระบบเลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้เนาะปกติเขาจะเป็นหลอดไส้แต่ว่าคันนี้จัดไฟ แอล อี ดี มาเต็มระบบเลยแล้วก็ฝาคาดท้ายนะครับผมจะเป็นฟอนต์ ford ขนาดสีม่วงนะกล้อง รอบอ่ากล้องหลังมาแล้วตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นไฟเบรกดวงที่สามนะครับผมแล้วก็ข้างบนเนี่ยจะมีไฟสองของด้วยข้างบนเนาะอะไรทุกชิ้นทุกอย่างเราคืนให้กับคุณลูกค้านะครับผมสำหรับงานชุดนี้นะฮะ แล้วก็งานกันชนท้ายนะครับผมโอ้โหหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ค่อนข้างจะหนาทีเดียวนะพร้อมหัวลากบอลนะครับผมเป็นงาน Outlander เหมือนกันนะครับสำหรับงานชุดนี้เนาะ แต่งแบบเต็มๆแบบนี้นะครับผม เราตกแต่งให้คุณลูกค้าฟรีเลยทีเดียวสำหรับงานชุดแต่งแบบนี้นะ อยากได้แบบนี้นะครับผมทักแชทหรือสอบถามผมดีเข้ามาได้เลยนะครับ อ่านะฮะ อะไรนะครับ
ลงมาทักทายสวัสดี
สวัสดีครับผมสวัสดีครับมา
N A U T
อ่านะฮะ สำหรับงานชุดนี้นะครับผมเป็นตัวงาน Outlander เนาะ ก็จะเป็นสีม่วงนะครับผมตัวนี้เป็นงานสีม่วงสวยๆเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับงานสีม่วงแบบนี้นะ เล่นลายสีดำตัดกับสีม่วงนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้เป็นรุ่น XLS นะครับผมราคาเก้าหนึ่งเก้านั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ หล่อจังเลยครับไปทำอะไรมาครับผมมานะ คุณไม่ชวนผมเลยนะครับ นี่นะตัวนี้นะเป็นงานสีม่วงสวยๆเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม นะฮะ ออกรถฟรีชุดแต่งด้วยไหมครับใช่ครับผมตัวนี้นะออกรถฟรีชุดแต่งด้วยนะครับผมสำหรับงานชุดนี้นะ XLS นะครับ นี่ครับตอนนี้ก็จะเป็นด้านล่างของเรานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของสต็อกรถนะฮะ นี่เลย ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น XLS เหมือนกันนะครับผมตัวนี้เป็นรุ่น XLS เหมือนกันนะ รุ่นที่ขายดีที่สุดคือรุ่น XLS เลยทีเดียวนะครับผมสำหรับตอนนี้นะฮะ ตอนนี้คุณ EDDY อยู่ที่ Ford สาขานะครับอยู่ที่ Ford ปทุมธานีครับผม Ford Auto Gallery ปทุมธานีครับพี่ครับ นี่นะฮะ อ่าสวัสดีครับพี่ๆครับทักมาสอบถามได้เลยนะครับผมก็เข้ามาพบกันช่วงกลางวันแบบนี้นะ สำหรับตัวนี้นะครับผมเป็นรุ่น XLS นะครับ XLS นะเป็นสีเทาดำนะครับผมตัวนี้เป็นสีเทาดำนะกับคันนี้นะครับผม จัดมาแค่ปีกกระจังหน้าก็หล่อแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ ผมลูกค้าเก่าสมัยเชฟโรเลตอ๋อขอบคุณครับพี่ครับ อ่าพี่ เอ ยู ดี นะครับผมพี่ออสใช่ไหมฮะใช่ไหมพี่ออสหรือพี่อัดเอ่ย ถ้าอ่านผิดขออภัยทีนะครับผมขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามผมมาตั้งนานนะครับผมพี่ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนี่เองนะครับพี่ๆครับ นะตัวนี้เป็นรุ่น XLS นะครับ อ่าโอเคครับพี่ออสนะครับผมขอบคุณครับผม นี่นะ รอๆแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ สำหรับรุ่น XLS นะแล้วก็จะมีคันหนึ่งนะครับนี่เลย ที่ตอนนี้นะครับผมติดตั้งอุปกรณ์อยู่นะเป็นรุ่น XLS เหมือนกันนะครับผม นี่นะฮะตัวนี้เป็นรุ่น XLS เหมือนกันนะแต่ว่างานตัวนี้ของเขาเนี่ยจะเป็นชุด wide body นะครับ ก็จะเป็นชุด wide body ทั้งเซ็ตเลยเดี๋ยวผมพาชมนะ ให้ชมนะฮะ ตัวนี้นะครับผมเห็นไหมเห็นโป่ง โป่งเขาไหมครับผมเห็นโป่งเขาไหม ตัวนี้โป่งเขาจะค่อนข้างจะออกมาเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ ชุดนี้นะครับนี่นะ เห็นไหมพอเห็นคันนี้ไหมฮะคันนี้ไม่มีโป่งออกมานะครับผม เพราะว่า ชุดนี้เนี่ยใส่ชุด wide body เพิ่มขึ้นมานะครับพี่ครับ นะฮะเดี๋ยวพาชมด้านหน้านะ ตัวนี้ใส่ล้อขอบยี่สิบนะครับผม ผมพาชมนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เนี่ยใส่เป็นหน้า Raptor นะครับผมตัวนี้ใส่เป็นหน้า Raptor นะ ค่อนข้างจะดูหล่อเลยทีเดียวนะครับผมกับชุดหน้า Raptor นะครับพี่ๆครับ กับล้อยี่สิบยางสามสิบสามนะครับผม อ่านะฮะตัวนี้ใส่ล้อขอบยี่สิบยางสามสิบสามนะ หล่อๆแบบนี้ไปเลยครับ ก็พาชมนะครับผมชุดแต่งของเราอยู่ที่โชว์รูมนะครับ แล้วก็นี่ฮะตัวนี้เป็นรุ่น XLS เหมือนกันก่อนแต่งนะครับผมคันสีดำเนาะแต่คันนี้แต่งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับพี่ๆครับ นะฮะ เดี๋ยวผมพาชม โซน โซนที่เราจะเตรียม ล้างส่งมอบรถกันนะครับพี่ๆครับ อ่าไปชม ไปชมร้านแต่ง ที่ว่าเราจะเตรียมล้างส่งมอบรถกันนะครับผมสำหรับคันนี้เนาะ คันนี้นะครับผมเป็นคันสีขาวนะ นี่ฮะ อยู่ตรงนี้หลายคันเลยทีเดียวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอ่า Ford Ranger อะไรต่างๆที่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ นะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ Ford Auto ปทุมธานีนะครับผมอยากได้แบบไหนยังไงนะครับผมทักแชทหรือสอบถามผมเข้ามาได้เลยนะ แต่งแล้วถ้าเกิด จะทำให้เดิมๆได้ไหมครับ เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยจะกลับไปทำเดิมๆได้ไหมทำได้นะครับผมเพราะว่า เราก็แค่เปลี่ยนชุดโหลดที่ที่ที่ชุดยกออกไปแค่นั้นเองนะครับพี่ครับ แล้วก็เอาล้อเดิมมาใส่ได้เลยไม่มีปัญหานะเราไม่ได้ดัดแปลงสภาพรถอะไรต่างๆไม่ได้ดัดแปลงเลยนะครับพี่ๆครับ นี่นะตัวนี้เป็นชุด wide body นะครับผม กับสีขาวนะเป็นชุด wide body ชุดแต่งใหม่ครับผมของทางโชว์รูมนะเป็น wide body นะฮะเห็นไหมครับ ตัวกระจังหน้าของเขาเนี่ยจะจะวายออกมานิดนึงเห็นไหมครับ สีขาวเนาะแต่ถ้าเป็นสีดำจะเรียบไปเลยกับตัวรถนะครับผม นี่นะ ได้ครับพี่พี่อะไรเอ่ย ไม่ได้ขึ้นชื่อนะ ว่ายังไงบ้างนะครับผมก็สามารถแต่งเสร็จแล้วมาทำเดิมๆได้นะครับไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคันนะครับผมพี่ๆก็จะเป็นคันนี้เนาะ จะเป็นตัวเอเวอเรสต์นั่นเองนะครับผม กับงาน wrap สีเป็นงาน wrap สีสีเทานะครับผม เป็นงาน wrap สีเทาเนาะ กับล้อขอบยี่สิบนะครับนี่ฮะล้อออกจะยื่นๆนิดนึงนะครับผมคันนี้ไม่ได้ติดฟิล์มนะแล้วก็คันนี้จัดท่อมาแล้วนะครับผมเห็นไหมฮะ นี่นะครับคันนี้จัดใส่ท่อมาแล้วนะครับผมเรียบร้อย อ่านะฮะเดี๋ยวคันนี้อาจจะต้องใส่ชุดแต่งเพิ่มเติมนะครับผม ยังไม่เสร็จดีนะคันนี้ยังไม่เสร็จดีนะครับผมสำหรับคันนี้เนาะ นี่นะคันนี้เป็นตัว รถเดิมๆเนี่ยจะเป็นสีหนึ่งนะครับผมคันนี้มาทำสีเทาแลมโบใหม่นะครับผม มาทำสีเทาแลมโบเนาะตัวนี้เป็นรุ่นสปอร์ตนะครับผมเป็นรุ่นสปอร์ตเพิ่มแพ็กเกจนะ นี่ฮะ ตัวนี้เป็นรุ่นสปอร์ตเพิ่มแพ็กเกจนะครับ นี่นะครับ อยากได้แบบไหนยังไงนะครับผมทักแชทได้เลยนะ ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามาติดตามชมกันช่วงกลางวันนะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดรอบดึกเรามีเวลามีโอกาสก็เดี๋ยวจะมา รีวิวให้ชมนะครับผม โอเคครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
มีดอกเดียวเหรอ บอกมีดอกเดียว